ค่ะนะคะ ตอนนี้มาอยู่ร้านป้าหวังนะคะ มาดูเอ่อ ผ้าถุงนะคะ ลายขอหรือว่าลายตัว
ลายขอ
S นะคะ
ลายตัวเอฟที่ว่าเราใส่ลำ
นี่ก็ถามป้าหวังว่าอันตอนนี้ขายผืนเท่าไหร่จ๊ะ
ปกติทั่วไปเราขายอยู่นะเราขายสองร้อยห้าสิบเนาะ
ค่ะ
แต่ เราจะขายให้ ทีมลำ เอาสักสองร้อยแค่นี้
ค่ะ
ตัวรุ่นนี้นะรุ่นสองตัวนี้นะรุ่นมาใหม่ คือป้าหวังจะไม่ได้เย็บค่าป้าหวังเย็บเองป้าหวังจะไม่ไล่ไง จะไม่ไล่ค่าอันนี้ก็เลย
ค่ะ
ถ้ามาใหม่เพราะว่าป้าหวังสั่งเขาเย็บคงจะ เป็นสองร้อยห้าสิบตามปกติทั่วไปนะ
ค่ะ
จ้าประมาณนั้นเด้อ
จ้ะอันนี้คือได้สองร้อยเนาะ
ได้สองร้อยอยู่อันนี้นะ
ค่ะมันมันไม่ได้เหลือค่ะ มันหมดแล้วนะคะ
เออมันหมดแล้ว คือวัน
แล้วอันนี้ราคาคุณแม่เท่าไหร่คะอันนี้
อีกสองสามวัน อันนี้นะร้อยแปดสิบเด้ออันนี้นะ
จ้า
อืม
ก็ตามนั้น
เพราะว่าสสบายมันสวยงามแล้วก็เราซื้ออันนี้มาใส่ด้วย อันนี้ก็แพงจากของนอกเป็นของเกาหลีเขาบอกนะ
ดีครับครับผม
โอ้โห
ของเกาหลีนะไม่ใช่ของไทยเขาบอกไม่ใช่ของจีนทองจีนมันจะไม่สวย
อืม
จ้า
อันนี้ของเกาหลี
เกาหลี
ของเกาหลี <laughs> อันนี้นะเป็นของเกาห
อ๋อ อืม
<laughs> เห็นไหมทรงผม
ลี ทางร้านเขาบอก
ทรงผมเขาก็จะบอกว่าเอาทรงผมเกาหลีเลยหนูเห็นเขานักเรียนบ้านกกอกก็มีแล้วนะ
ว้า โอ้ ว้า
<laughs>
นี่เนาะ
อ้าวป้าหวังโชว์เอ่อเสื้อขาวหน่อย
นี่เสื้อขาวที่
อ๋อ
ป้าสวยจังเลยค่ะ
บอกว่าจะใส่แบบกับเสื้อลาย
โอ้ใช่ไหม
กับผ้าสูงตัวนี้มันจะเข้ากันสวยงามมาก
โอ้เข้ากันมาก
อือหื
เลยเข้ากันจ้ะ
เลยเนาะโอ้โ
อ
ถ้าลำงวดหน้า
หนี่นะครับเนาะ
ลำลำสิ้นเดือนนั่นแหละลำสามสิบคนนะ
จ้า อันนี้เท่าไหร่คะแม่ ตัวหนึ่งเท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้ เหมือนเดิมสองร้อยห้าสิบ
โอ
อ๋อเหรอเราไม่
<laughs> ขาย
้
แพงนะครับเอฟ
ถูกใช่
ซี นะครับน้องนี่เนาะ
เนาะเราก็
เอา
โอ้โห
เลย
ไว้ใส่เกี่ยวข้าวนะครับเนาะสวยจ
โอ้สวยมาก
<laughs> เอาไปเกี่ยว
ริงๆเลย
สวยมากเลย
ข้าวเลยเด้อ
อ่า
เกี่ยวข้าวก็ได้ค่ะ จะได้เป็นสาวผู้ไทย
ได้
แน
โอ่้
น
ใช่ไหม
เกี่ยวข้าวถ่ายคลิป
จริงๆมันมีเบอร์อะไรคะนี่คุณแม่
มันมีทุกเบอร์แต่อยู่เดี๋ยวนี้มันมีสองเบอร์เอง เอ็กซ์แอล
อ่า
กับ L เดี๋ยวถ้าจะยังไงเราก็จะเอามาใหม่เนาะ
อ่า อืม
อ๋อจ้า
จะเอามาใหม่ให้อยู่ให้เขาตัดให้
อืม
เบอร์ L เหรอคะนี่น่ะ
อยู่
เบอร์ L มีกี่ตัว
นี่ก็ผ้าถุงนะครับเนาะนี่นะครับ เอฟ ซี
โอ้ยเนาะเบิ่งดูก่อน
ก็เป็นเซตเลย
โอ้ยมีแต่ เอ็กซ์ แอล เด้อทีนี้นะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไซส์ M นะคะแม่ เดี๋ยวรอรอบหน้า
จ้าจ้า ใช่เดี๋ยวจะเอามาอยู่ จะกลับไปสามสี่วัน
อืม
อืม
นี่แหละจะไปออกบูธ
นั่นก็อันนี้ก็ไล่มาเลยค่ะแม่สองคนนี่
เนาะสองคนก่อนเนาะ
อืม
ค่ะว่ามันเป็นเท่าไหร่ร้อยแปดสิบสองสองครั้งเป็นเท่าไหร่คะ
อืม
เอาเครื่องคิดเลขมา
ร้อยแปดสิบก็สามร้อยหกสิบ
แล้วก็ผ้าถุงอีกก็เป็น
เออ ผ้าถุงละ
สามร้อยหกสิบบวกกับ
สี่ร้อย
สี่ร้อยเป็นเจ็ดร้อย
ฮะ เจ็ดร้อยหกสิบ
เจ็ดร้อยหกสิบเนาะค่ะ
เหรอ
ก็เป็นไปร้อยหกสิบเพราะว่าหนูค้างแม่หวังอยู่หนึ่งร้อย
จ้าคนนั้นโอเคเลย
อืม
จ่ายก่อน จ่ายตังค์เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เอาไปให้คุณเฟื่องแล้ว
ก็เอาเฟื่องเขาสั่ง
นะคะเดี๋ยวก็ไปเก็บกับคุณเฟื่องใหม่เพราะว่าป้าหวังมันขึ้นราคาได้เพราะว่าผ้าเพิ่นก็แพงแล้วนะคะ
เออ จ้า
อืม
อ้าว
จ้า
เป็นแปดร้อยหกสิบนะคะ
อ๋อ
ไปร้อย
ก็
ป้าหวัง
หกสิบบ่
มีเซตหนึ่งเนาะ ใช่ไหม
จ๊ะ
ชุดหนึ่ง
สองชุดค่ะอันนี้
อ๋อสองชุดเนาะ
คุณพิลาวันด้วยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็แม่เฟื่องด้วย
อ๋อ
ก็จะได้ให้มันเหมือนเหมือนกัน
เอาป้าหวังแถมอะไรเนี่ยซื้อสองชุด
ก็แถมถุงนี่แหละค่ะ
เอานึกว่าแถมแพมเพิร์สด้วย
โอ้ไม่เอาค่ะ
ไม่เอา เวลาลำลำไปนะ
โอ้ยังแข็งแรงอยู่ค่ะไม่ได้ใช้รุ่นนี้
เผื่อจะเปิด เราไม่ได้ใช้เนาะ
ค่ะ
รุ่นนี้ไม่ได้ใช้แพมเพิร์สค่ะรุ่นนี้ไม่ใช้
เผื่อจะ ลำลำแล้วว่ามันจะลำออกจากกลางทางไปนะ
โอ้ยไม่มีค่ะ
อืมนี่ก็ได้ถุงด้วยใส่ถุงด้วยนะ
เอาคนละถุงหรือว่าถุงเดียวเนาะ
อ่ารวมกันหรือว่าแยกถุง
ก็คนละถุงแล้วค่ะแม่จะได้ง่าย
เนาะเพราะว่าคนละเจ้าใช่
ถ้าถ้าหนูก็จะบอกไม่ถูก
ใช่
อ๋อ
ไปก็จะได้หิ้วไปของใครของมัน
ใช่ ใช่คิดว่าแบบนั้นเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อที่ที่ที่นู่นต้องเปลี่ยนสีเสื้อเนาะสีชุดหรือยังไง
ค่ะให้มันเหมือนกันเลยค่ะ มันจะได้
อืม
มันจะได้สวยเห็นไหมใน
สวยงาม
อืม
คลิปนะ
ในคลิป
ในคลิปนะ
ไม่ใช่ว่าคนนั้นก็เห่ลืองคนนี้ก็ขาวคนนั้นก็แดงมันก็จะไม่ไม่สวยค่ะ
ไม่ใช อ๋อ เหรอ เหรอ
ดูเลยลำวันนั้นลำวันนั้นโอ้
เอาทีนี้เปลี่ยนสีไปแล้วใช่ไหม
เปลี่ยนก่อนค่ะ เปลี่ยนสี
ลำวันนั้นของทีมพวกนี้ลำโอเคมากเลย
ต่อไปก็จะเป็นเสื้อสีขาวแล้วค่ะ คุณ
เพราะว่า
อ๋อใช่
แดง
มันจะเป็นเซตอยู่แล้ว
ไหมสีเหลืองสีดำไม่มีสีเขียว
เหลืองก็มีค่ะก็แล้วแต่ใครชอบ
มีแล้วแต่แล้วแต่เอฟ ซีเนาะเออ เอฟ ซีบอกว่าห้ามสีเหลืองนะ
อ๋อ
สีขาวนะต่อไปอาจจะมี
เออ
อ๋อ
ถึงสีเขียวเลยก็ได้ค่ะ
ใช
อ๋อเขีย่วเนาะ
ค่ะ
เขียวเหนียวซับ
นั่นแหละ
เท่าไหร่นะเมื่อกี้นี่บอ
อ่า
แปดหกศูนย์ค่ะแม่หวัง
กว่าเท่าไหร่
เพราะว่าอันนี้เป็นเจ็ดหกศูนย์
เอาแล้วแถวนั้นมีไหมที่ร้านตัดเย็บเนี่ย
ก็ไม่มีค่ะก็มีแต่
ไม่มีเนาะ
โอ้ยน่า
ก็อยากจะอุดหนุนป้าหวังนี่ล่ะคน
แม่น่าจะมีอยู่แหละ แต่เราไม่หาไม่เจอ
ไทยเดียวกัน
เออ เราขายถูกด้วยแปดหก
อืม
อืม
สิบใช่ไหม
จ้า หนูใช้ป้าแล้วนะหนึ่งร้อยน่ะ
อืม
บวกกันแล้ว
โอ้บวกกันเลยเนาะ
จ้าถึงเป็นเป็นแปดหก
อืม
ซึ่งเป็นแปดหกศูนย์
ศูนย์น่ะ ค่ะธรรมดาเป็นเจ็ดหกศูนย์
อืม
แปดหกศูนย์เป็น
หนูค้างแม่หวังอยู่หนึ่งร้อยเก้าจ้ะ
เป็นเก้าใช่ไหมเออ
แล้วก็อีกสิบหนึ่งร้อยหนึ่ง
จ้าจ้า
นับมาจากแบบนี้ค่ะ
สิบบาท
เขาขายเขาจะนับแบบนี้
แม่
มันจะได้ง่าย
น
อืม
ในการทอน
อืม
ใช่ เพราะว่าเรานำ
จ้า
เราคิดไม่ออก
อ๋อแล้วนานๆเนาะ
เรียบร้อยนะคะ คราวนี้
จ้าจ้า
นานๆจะได้รับตังค์ทีเนาะอ๋อ
ใช่ มันก็ยัง
ก็ ไม่แน่ค่ะ ต่อไปอาจจะมีลำเยอะก็จะซื้อเป็นรัวๆมั้งใครก็อยาก
อ๋อเป็น
เนาะเนาะ
จะลำก็ต้อง
โหล
ใช่
ซื้อ
โอ
ใช่
้
ต้องให้เหมือนคนอื่นนะคะ
ซื้อเป็นโหล
เนาะไม่เหมือนคนอื่นเขาไม่ให้ลำเด้อ เอฟ ซี เขาก็ดูอยู่นะ
อ๋อ
ถ้าเราไป เหลือแต่เราก็เป็นอะไรเขาเรียกว่าการในฝูงหงส์แล้ว
อ่า อ๋อการในฝูงหงส์
<laughs>
อือหือ
จะประมาณนั้น แล้วก็ฝากบอกป้าไทยบ้านด้วยว่า
อ๋อ
ว่ายังไงคะแม่
อ๋อ
ให้ใส่
ให้ใส่นะ เพราะว่าเอฟ
โอ้ได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปก็เดี๋ยวจะบอก
ซี
เอาป้าไทย
แก
เอฟ ซี
บ้านเขารำด้วยเหรอ
เอาลำค่ะเพราะว่า
โอ้เขาลำตลอดนั่นแหละเออ
อ๋อ
จะไปนี่ก็จะได้ลำแล้วนั่นนี่
เหรอ
ใช่
อืม
โอ้
ลำอยู่แล้วลำเกือบทุกวันเดี๋ยวนี้นั่น
รำก็ทุกวันเลยเหรอ
อืม ก็เลยให้แกใส่เนาะมันก็จะครบกันแล้วนี่แอนก็ได้แล้วไม่ใช่บอกค่ะแม่
เห็นในคลิป ใช่เห็นใน
เขาได้กันครบ
ฮะ
แอนก็ได้แล้วเนาะ
คนหรือยัง ครบคนแล้วเหรอ
แอนก็ได้แล้ว
อื
อ๋อ
เพราะว่า
ม
วันนั้นฝากไปสองผืน เอฟ ซี ซื้อให้สองคน
แล้วแล้วใครที่ยังไม่ได้
อ๋อ
แล้วแล้วแม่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 โจ้ได้หรือยังคะนี่
อ๋อ
ไม่รู้เลย เอฟ ซี บอกว่าเห็นเห็นไม่โจ้ได้แล้วนะ
แม่โจ้อีกนะ
หนูก็ยังไม่ได้ถามแม่โจ้ได้หรือยังคะ
เอาสองคนบอก ไม่รู้เหมือนกันเรานะ
อ๋อ
อ๋อ
แต่ เอฟ ซีเอฟ
แล้ว
ซี เห็นเขาก็เลยบอกว่าแม่โจ้ได้แล้ว
แล้วแล้วแล้วเดี๋ยวหนูยังไม่ได้ถามว่า ป้าฮันนี่ได้หรือยังเนาะ
อ๋อยายฮันนี่อีกอ่ะ
เนาะ ใช่
เดี๋ยวค่อยโทรไปถามแม่มาต่อยได้หรือยัง
มีหลายเจ้าเหมือนกันนะ
เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะเอาคนที่อยู่ทางนู้นลำบ้างก็มีค่ะ
อ๋อ
นั่นแหละนั่นแหละ
แม่
แต่ให้มันเป็นเซตเดียวกันแมนแมน
ก็อยากจะให้มันเหมือนกันเลยนะเรื่องของเรื่องอ่ะ
เรื่องของเรื่องคืออยากต้องให้มันเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าวันนั้น
เดี๋ยวมันเหลือกี่ผืนนี่
วันนั้นที่อัน
หนึ่งสองสาม
อืม
อืม
ที่ ถ้าอย่างนั้นหรือเอาไปให้เลยหมดหรือว่า ถ้าอยากซื้อก็ประมาณนี้หรือเปล่าหรือแล้วแต่เนาะ
เดี๋ยวหนูจะถือไปเลย เพราะว่าต้องให้เขาซื้ออยู่แล้วล่ะ
โน โนเพราะว่าเขาเขาอยากให้เหมือนเพื่อนเนาะ
ก็ใช่ นึกว่าที่นู่นเราจะแจกให้เขาฟรีๆไม่ใช่นะ
ไม่ได้ค่ะไม่
<laughs>
ไม่ได้เนาะเพราะเราก็ต้อง
ได้
หรือว่าให้เขา
อ่ะถ้างั้น
เราเรา
เช่า
คุณแดงจะให้เขาซื้อให้เขาเหรอ
เออ
เออไม่ใช่ผมไม่เคยไปรำกับเขาด้วยนะ
เรามีรายได้เราต้องทำอันนี้เด้อเพราะว่า
อ้าวเสีย
ก็
เรามีรายได้ใช่
ใจดี
ไม่แม่ผู้ใหญ่ก็ไป
ไหม
คะ
ให้เขาเช่าก็ได้เนี่ยถ้าเขาไม่นั่นนะ
ไม่ค่ะถ้าหนูถ้าหนูไปให้เช่านี่มันก็จะไม่เหมาะ
อืม
ไม่เหมาะอ่ะ
ถ้าถ้าเอาไปให้หนูก็ต้องให้เลยดีกว่า
แมน
อ๋อ
อันนี้ก็ต้องให้เขาซื้อเพราะว่าเขาก็จะได้ลำอยู่แล้วค่ะ
อ๋อเหรออ๋อ
ลำครั้งหนึ่งก็น่าจะได้แล้วล่ะจ้า
นะนั่นแหละนำ
อ๋อ
นะคะ
ครั้งหนึ่งก็ได้แล้วทีนี้เราก็ลำทุกวัน
ต่อไปแล้วก็ใช้ลำเรื่อยๆ
อ๋อมันคง
นั่นแหละ
ก็เดี๋ยวจะเอาไปอยู่ค่ะแม่หวัง
ไม่ขาดง่ายๆเนาะ
ใส่ถุงเลยเพราะ
เนาะถ้างั้นเนาะ
อ๋อ
ว่าป้าฮันนี่ก็ยังไม่ได้
เหรอ
แล้วก็น่าจะเป็นแม่มาต่อยก็ยังไม่ได้
โอ้ก็ยังมีสีอื่นกันอยู่
แล้วก็ให้เขาซื้อเอาเลยพรุ่งนี้น่ะ
อ๋อซื้อเอาเลย
หนูจะไปก็
อ๋อ
นั่นแหละนั่นแหละเนาะประมาณนั้นเจ้าเจ้าก็เก็บเงินเข้ามาเลย
ค่ะ และแม่หวังก็เท่านี้ใช่ไหม
อืม
เออเออเอาเท่านี้ก่อนรุ่นนี้นะเนอะหมดรุ่นนี้ก่อนถึงจะ
ค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าก็ไม่ได้แล้วโอเค
ใช่บอกเขาเลยว่ารอบหน้า
นะคะ
อ่ะก็เรียกว่าถุงพร้อมทุกอย่าง
ไม่ได้แล้ว
จะถ้างั้นแม่หวังก็เอามาใส่ถุงให้หนูเลยค่ะ อันที่
โอเคกำลังกำลังจะจะนับอันนี้จ้าจ้า
ที่ยังอ่ะ สามผืนอ่ะ เพราะว่าอยากจะให้เขาได้เหมือนเหมือนกัน
อ๋อ
เนาะ
ค่ะ
ถ้าลำแสดงว่าไปพรุ่งนี้ได้ลำใช่ไหม
อ๋อนี่เนาะรู้สึกว่า
ได้ลำค่ะ
โอ
ได้รำแน่นอน
้
อาจจะให้ครบสีเลยเป็นไง
ทุกสีอยู่แล้ว
สียัง
สี
ต่อไป
ไงคะ
อาทิตย์หนึ่งไง
อาทิตย์หนึ่งขาวเหลืองส้มแดงนี่เหรอคะ
อ๋ออะไรลักษณะนั้นไปเลยหรือเปล่า
ก็ไม่แน่ค่ะนะคะ ต่อไปเราก็จะปรับเปลี่ยนเรื่อยๆค่ะแล้วมีแล้วเขียวเนาะ
อันนี้ก็เกือบจะครบแล้วนะเนี่ยหลายสีแล้วนะเนี่ย อืมเขียวก็มีเหลืองก็มี
แล้วก็มีเหลืองแล้วก็มีขาวตอนนี้น่ะ
ดำมันมีดำก็มีอ่ามีแล้วเห็นไหม
ดำก็มีแล้ว แต่ว่าดำหนูก็ชอบนะผู้ไทยดำก็งาม
เออดำดำแดงอ่ะ
ใช่
อืมเห็นไหม
ก็นี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ
อ่า
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
อืมเอา